ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผลไม้ที่น้องเอ๋ยกินเป็นประจำนี่นะ
เออ
สามารถทำเป็นเครื่องดนตรีได้
บ้าน่ะ
อ่ะไปดูสิอาจจะทำได้หรือเปล่าไปกันเลยครับไปที่บ้านคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับไปพบกับอดีตครูวัยเกษียณท่านนี้ฮะ
จริงเหรอ?
ใครฝันอยากให้นักเรียน
สอนดนตรีไทยมานานกว่าห้าสิบปีครับแถมยังเป็นที่รู้จักกันเป็นครูนักประดิษฐ์เครื่องดนตรีพิสดารฮะ
มีแต่ ไม่มี ไม่มีเงินหรือว่าไม่มีการ ผ่อนในเรื่องของอุปกรณ์
มีดีกรีฮะเป็นถึงศิลปินดีเด่นของจังหวัดสาขาศิลปะการแสดงประจำปีสองห้าสี่สอง
แล้วเราก็ไม่ สมัยนั้นมันลำบาก เราก็พยายามเอาก้านมะละกอ
อื
หยิบจับอะไรเป็น
ม
มาเสียบ
เครื่องดนตรีหมดโดยเฉพาะผลไม้นะฮะ
มาเสียบกับใบ
จริงเหรอทำได้หรือเปล่า?
อ่ะไม่เชื่ออ่ะลองไปดูเลยฮะ
ค่ะ
มะพร้าวแล้วก็เป่าเป็น
เออ
เป็นไง ทั้งชมพู่ทั้งมะลงมะละเป่าได้หมดเลยนะครับซึ่งอดีตครูวัยเกษียณท่านนี้ครับชื่อว่าครูวิรัตขำมาลัยครับวัย
มัน มีเสียงออกมาจริง ๆอะ
หกสิบเจ็ด ปีปัจจุบันยังคงทำหน้าที่เป็นครูจิตอาสาสอนวิชาดนตรีไทยให้กับน้องๆหนูๆนะฮะในโรงเรียนในพื้นที่ครับส่วนเครื่องดนตรีที่ตนเองได้คิดทำขึ้นมาส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีชนิดเป่าทั้งชมพู่ทุเรียนแอปเปิลหรือแม้แต่แตงร้านก็เอามาทำเป็นเครื่องดนตรีได้
เออ ค่ะ
ก็พาทีมข่าวของเราไปพิสูจน์ฮะไปจ่ายตลาดซื้อผลไม้มาเลย
เออ
มาทำเครื่องดนตรีในตลาดนะฮะซื้อเสร็จปุ๊บจ่ายเงินปั๊บอ่าครูวิรัตฮะนำกลับมาเพื่อประดิษฐ์เป็นเครื่องเป่า
ทำได้จริงหรือเปล่า? อา
ใช้มีดใช้ดอกสว่านไขควงประแจหกเหลี่ยมนี่นะช้อนและที่ขาดไม่ได้ก็คือลิ้นฮะเป็นส่วนประกอบของ
อืม
อันนี้ก็จะมีความ
ปี่ ซึ่งทำให้เกิดเสียงเวลาเป่า
ปรับของเสียงมากกว่า
อ๋อ
ซึ่งผลไม้แต่ละชนิดก็ให้เสียงที่ต่างกันอ่ะมันต่างกันยังไงไปดูซิ
อา เออ
นี่ไง
เสียงมะระเขาก็จะทุ้มๆ
เรียกได้ว่าเนี่ย
หน่อยเนาะเออ
ฝีมือจริงๆนะครับเอาสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เรื่องประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากผลไม้นะครับหรือว่าวัสดุเหลือใช้นะ
ค่ะ
ก็ติดต่อไปที่คุณครูวิรัตได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก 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 เก้า แปด ห้า นะครับแต่ที่แน่ๆฮะเมื่อกี้พี่ก็มีผลส้มเหมือนโต๊ะนะฮะอยู่ที่โต๊ะไปไหนแล้วครับผลส้มพี่
โอ้โฮ ลงท้องเอยหมดแล้วค่ะ
ไม่ได้เอาไปเป่าใช่ไหม
ขออภัยทำเครื่องดนตรีไม่ทันจริง ๆ <chuckles>